เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Last Island of Survival กันอีกแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมเรากลับมาเกมเดิมอีกแล้วอะคือช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยตอนนี้เนี่ยผมอยู่เซิร์ฟป้องกันนะครับลงกับพี่ชาลีคือผมกำลังเข้าไปฟาร์มห้องน่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ละ ผมลงไปผมไม่เจอใครนะครับผมก็เลยลงไปดูไอ้อ้วนนะครับ ผมก็ค่อยๆเดินนะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมไม่อยากฟาร์ม
ตัด
ตรงนี้มากนะครับเพราะว่ามันจะเจอไอ้อ้วน
กูก่อนมึง อืม
จังหวะนี้ผมคาบยามา6ก็จะทำการปั๊มเลือดขึ้น จากนั้นนะครับผมทำการวิ่งไปใส่ฟิลเพื่อมาทำการเปิดบัตรห้องนี้กันเลย เรียบร้อยเกลือ What the fuck ยังดีนะครับที่จะได้รองเท้าไฮมาด้วย หลังจากที่ผมเปิดกล่องหมดนะครับผมก็ได้ทำการเอาอะไรไปย่อยหลังจากนั้นผมก็กลับบ้านนะครับ ผมออกมานะครับผมตกใจรถตัวเองโอ้โหไฟขึ้นหน้ารถละ พอดีมีแอร์ตกพอดีผมก็เลยไปแอร์กับพี่ชาลีนะครับ แล้วก็ไปกับพี่พึ่งอีกคนนึง
เปล่าพี่ห้าวิ่งออกไปฟันเลยอะ
ผมเตรียมน้ำมันขึ้นรถนะครับแล้วก็ขับไปที่โรงงานนิวเคลียร์นะครับ ตรงนั้นเนี่ยมีศัตรูอยู่ทั้งหมด2คนนะครับตอนนี้ และสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็คือ มันดันมีโปรครับคุณผู้ชม
จะติดพิษตายน้องลงก่อนตาย
<laughs> ผมกับพี่ชาลีเนี่ยก็เลยทำการล่อโปรนะครับแต่สุดท้ายนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
พี่ก็ว่าอะไรวะ
เอาไม่มีหน้ากากหรอเข้าไปดูมันปะ ยังมันมีตัวนึงข้างนอกกันที่เอาได้
มันอยู่ในหินน่าจะสู้ยังไงอะ
หรือว่ามันยิงทะลุรถเราวะพี่
หนูว่าลองดู ยิงทะลุรถก็สวยอ่ะอ๋อ
แต่ถ้าลงก็ระวังนะพี่
เนี่ย
ไอตัวนี้ ไอตัวที่อยู่บนรถเรายังไม่ลงนะ
ไอ้เชี่ยนี่เขามีปืนด้วยเหรอ
นี่ผมว่ามี
เป็นเพื่อนกัน
ไปจอดเอามันเลย นั่นน่ะเอารถอีป๊อปใครมาน่ะ
ไม่
<coughs> ปัดจอด
ไอ้เหี้ยขับรถแดงมาเก็บ
เย้
airdrop แล้วมันไปเอาปืนมาจากไหนล่ะ
อีเชี่ยนี่อีกแล้วอีเชี่ยนี่อีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้นี่ใครนี่ อย่ายิงกู
โอ้ย
ระวังระวัง AK พี่
ไอ้แมวไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยพี่จะตายว่ะใครมีหน้ากากปะ
มันถือปืนอะไรเอ็กซี่อ่ะ
อุ้ยกูไปก่อนละ
เอ้าน้ำมันหาย
มันดึงเหรอ
แพ็คดึงน้ำมันเหรอ
โปรตัวนี้เนี่ยโคตรไม่ธรรมดาเลยนะครับสามารถดึงน้ำมันรถของผมได้ผมก็เลยเอาน้ำมันใส่อีกทีนึง แล้วก็ขับไปยิงมันนะครับสุดท้ายนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันอีก
ซี่เนาะ
ไม่ได้ ดูตัวโปรดีกว่า
แต่พี่ได้กระสุนฟ้ามา63อ่ะ
อ้าวไม่เอามาให้ผมอ่ะ
อุ้ยชลีมันยิงพี่
มันออกแล้ว
มันออกไปแล้วเหรอมันออกไปไหนอะ
โอ้ยเหี้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบุญเร็วเร็วเร็วบุญ
นู่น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  หน้าพี่วิ่งมาแล้วหินหินวิ่งเข้าหินแล้ว
มีเขาหินโอ้
มันวิ่งเข้าหินใช่ป่ะ
มีเขาหิน
ไม่เพราะเมื่อกี้พี่เห็นแบบนี้
มันเข้าไปแล้วเข้าหินพลุบไปแล้ว
อ๋อ
หินไหนหินเหี้ยเนี้ยนะ
เนี่ยหินหน้าพี่นู่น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 หินที่ NE NE
นี่เหรอนี่เหรอ
ไอสัตว์วิ่งเข้าหินไปละ
ไหน
โอ้โห
โอ้ย
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยโป
ตอนแรกมันนั่งอยู่หลังหินแล้วมันก็ปึ๊บเข้าไปเลย
อ๋อหินนี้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 
อ๋อเห็นแล้ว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 ในหินนี่ไงเออ ไอ้เหี้ยโปจริงด้วยสัตว์นั่งมันเดินด้วยนะเว้ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเดินบนน้ำเหรอพี่
ดูดิใช่ป่ะเดินใต้ดินอ่ะ
เออใช่
ใช่
มันจะดึงน้ำมันเรานะพี่ว่า
เอ้า
เดี๋ยวมึงเจอ easy noob เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมันใช่ใช่ cheater เนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยพวกผมก็ขับรถวนนะครับอยู่สักพักก็
จริงว่ามันรวย
คิดอะไรไม่ออกครับก็ขับเล่นอยู่ตรงนี้แหละ มันจะดึงน้ำมันจะดึงน้ำมัน
โหไม่ไหวเด้อเซิร์ฟโปเนี่ยไปเถอะมันมุดได้เนี่ย
ไม่ไหว
จบละ
จบจริง
ถือกลบาววิ่งโก้มาเลยตายหาคู่
ยังไงพี่มันอยู่ตรงนี้
นี่ไง Easy Lewis เนี่ย
<laughs>
มันขึ้นรถนะนี่ไงบุญรับเขาอีกแล้วโอ้
มากับเราเหรอ
บุญนั่งอูเบอร์ไอ้เหี้ยรับคนไปทั่ว
เอาแล้วไอ้โปหายพี่
โปอยู่
เฮ้ย
แต่ไม่รู้ไปไหน
เมื่อกี้ใครชักปืน เฮ้ยมันมีปืนยังไงยังไง ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เอามันเอามันเพื่อนเอามัน
เย้
ยิงต้นไม้ดิ
เอ้า ยิงรถเหรอ
ยิงต้นไม้ดิเพื่อน ยิงต้นไม้เนี่ย
เวนโปนรก
ไอ้ยิงรถเราเอเคเลยไอ้เหี้ยนี่วะไอ้เหี้ยนี่ใช่ปะ
ไม่ไอ้นี่แหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโปงี้ไม่ไหวด้วยเนี่ย
มันอยู่ในหินหรือต้นไม้วะพี่
มันอยู่แถวเนี้ยมันไปละเอ้ยไม่ไปไม่ไปยังอยู่ยังอยู่
ยังไงต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้โอ้โห
ต้นไม้ไหน
นี่แหละต้นไม้ซ้ายเนี่ยพี่
ทำไมกูไม่เห็นอะ
มันมุดเข้าไปในต้นไม้หรือเปล่า
ไม่
อะไรบุญยังไงคือมันยืนข้างในต้นไม้
ได้ยืนข้างในต้นไม้เนี่ยซ้ายเนี่ยข้างในต้นไม้ผมก็เลยจะทดสอบผู้ใช้วิชาพลังวิเศษนะครับผมก็จะขับรถไปไกลๆนะครับดูว่าเขาจะทำยังไงครับจะว่ามายิงหรือจะใช้วิธีไหนนะครับในการจัดการเรานะครับ
มันมุดลงดินแล้ว
เพราะว่าถ้าเรายังเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันจะเสียเวลาอย่าง
โปมุดไม่ไหวเด้อ
มันจะขับรถนะฮะลงถ้าผมลงรถเนี่ย
มากเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยยิงจากบน
แน่นอน
เฮ้ย
ฟ้า
เฮ้ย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 บนต้นไม้เหรอ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ มึงดูดิ มันคงอารมณ์แบบคอยาวอ่ะนึกออกปะ
เราจะ
แต่หัวสูงอะยิงจากข้างบนอะไอ้เหี้ยแต่เราไม่เห็นตัวมัน
มันไปไหนแล้ววะ
มาดีเล่นแฮกกว่านี้
อ่ะ
เนี่ยบนต้นไม้เลยพี่
นึกว่ามาด้วยกันทีแรก
เฮ้ย
รถจะพังไงอ่ะ
โอ้โหรถพังแล้ว
อุ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเห็นไหมน่ะ พยายามล่อมันออกมาดิเนี่ยมันยิงได้ทีละตัวนะเว้ยพูดถึงอะแล้วเราก็ลงไปทีเดียวหมดเลย
จะ ไปช่วยมันยังไงดี
ไปมุดบ้านใครมาเปล่าวะมันเพิ่งมาเมื่อกี้มันนอนอยู่
นี่มันมุดลงไอ้เหี้ย โอ้โหพอมันรู้ตัวว่าโดนยิงนะมันมุดเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ดูดิดูดิดูดิ
โอ้โหมุดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เห็นป่ะเมื่อกี้ โคตรทุเรศอ่ะไอ้เหี้ยมารับพี่หน่อย
เห็นอะไรเห็นอะไร น้ำมันหมดพี่
มึง
ยังไงดีวะ
เนี่ยอยู่นั่น
ถอยถอยปืนมีปืนหนักถอย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ต้องตายอย่างเดียวอ่ะดูทรง
มันจะมาใกล้ๆแล้วพี่ ยังไงดีวะ
หนีดิวิ่งไปอีกทางนึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่มันอ้อมมาแล้วมันอ้อมมาแล้วคุณ
มันจะโผล่มันจะโผล่ จะโผล่พี่
ตั้งบล็อกใช่ปะ
มันจะโผล่ขึ้นมานะ
จบละ
ต้องวิ่งไปรถ
ขี่รถหนีไปแล้วปะขี่รถหนีไปแล้วปะอุ้ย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 พี่เจ็บอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยน้ำมันโดนดึง จบแล้ว
โอ้
โอ้ดึงน้ำมันเหรอ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
วิ่งก็ไม่ได้เอ้ยมันตีฉันอีกแล้ว
โอ้ชิบหายแล้วพี่ ชิบหายแล้ว หลังหินหลังหิน
โอ้ดูมันโอ้ย
โอ้โห
โอ้มันอยู่ตรงพี่เลยเว้ยมันรอเก็บของนี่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 เขาล้มนี่
มันมาสู่ผมแล้ว อะไรวะ โอ้
ตก
อะไรวะ
เออมันได้M4ละเอเดบิโต
นั่น นั่น
เออ
เก็บหมดปะโปเก็บหมดจ้ะ
ได้ ผม
ไป
โอเค
ห่วง
นอน
โอ้โห
สภาพ
บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันโปรจริงๆเดี๋ยวผมเอาภาพชัดๆให้ดูเลยนะครับตอนที่มันโผล่ขึ้นมาจากดินแล้วก็ลงไปเหมือน ดูจังหวะนี้ดีๆนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ชาลีกระโดดลงไปนะครับเพื่อว่าจะทำการยิงมัน
มุดบ้านใครมาเปล่าวะมันเพิ่งมาเมื่อกี้มันนอนอยู่
เฮ้ยมันมุดลงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูดีๆนะเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วโดดลงไปในดินนะครับจังหวะนี้โอ้โห
คนยิงนะมันมุดเลยอะ ดูดิดูดิ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าชอบอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลงให้อีกนะเดี๋ยวต้องหาเกมเล่น
อุ้ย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 
<laughs> ตอนนี้คือผมมาเล่นกับพี่ชาลีแล้วก็เล่นกับพี่ฟ้านะครับ ช่วงนี้ก็เลยมีคลิปลงผมหวังว่าคลิปนี้จะมีสาระสำหรับคุณผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยนี่แหละในการเล่นเกมนี้เนี่ยผมก็เล่นชิลๆนะครับไม่ค่อยเล่นซีเรียสเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
ช่วยกันไหม เช็คชื่อดิเช็คชื่อมันมาป่ะนะ